ทุกคนชอบบอกว่ายุคนี้หางานยาก แต่จะบอกว่าในมุมของบริษัทการหาคนที่ใช่จริง ๆ ยากมากเหมือนกันนะครับ เราเคยจ้างคนที่เงินเดือน 6 หลักมาแล้ว จ้างคนเก่งๆ แต่สุดท้ายแล้วเก่งจริงนะ แต่ไม่ลุย มีระบบนะ แต่สุดท้ายมาทำงานกับสตาร์ทอัพแล้วไปไม่รอด โคตรจะ corporate อะคือเราไม่ได้อยากได้คนที่ตอบดีดูดีแค่ตอนสัมภาษณ์ แต่เราอยากได้คนบ้างาน บ้าเงิน แล้วก็เสพติดการพัฒนาตัวเอง คนที่ไม่ยอมให้ตัวเองโง่อะคนที่พยายามพัฒนาตัวเองตลอดอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์คนที่ลงมือทำจริง ๆ ด้วยนะ ที่ทำเองโดยที่ไม่ต้องรอหัวหน้าสั่งให้ทำเรากำลังสร้างดีลสร้างโอกาส ให้คนที่อยากลงทุนอยากเป็นเจ้าของธุรกิจสามารถเริ่มต้นได้ด้วยงบที่ไม่สูงมาก เรามองว่าการลงทุนมันควรจะง่ายกว่านี้แต่เราก็ไม่ได้อยากโตคนเดียวครับ เราอยากมีคนร่วมทีมมาพาดีลให้โตไปมากกว่านี้ด้วยกัน ใช้ความสามารถพาดีลโตไปด้วยกันแบบปล่อยของได้แบบเต็มที่ สวัสดิการ outing ต่างประเทศ ดูงานต่างประเทศ สมมติถ้าทำงานกับเราครบ 1 ปี เรามีส่งไปเรียนคอร์สต่างๆด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่นคอร์ส manager เรามองว่าเอ้ยอย่างน้อยเขาก็จะมีเพื่อนที่เป็น manager ในระดับเดียวกัน พอมีปัญหาอะไรเขาสามารถปรึกษาเพื่อนหรือ connection ที่ได้จากคอร์สเรียนได้ เงินเดือนจริงๆ ไม่มีเพดานเลยครับ ขึ้นอยู่กับว่าประสบการณ์แค่ไหน หรือคุณสามารถสร้างคุณค่าให้กับบริษัทได้มากแค่ไหน Creative Director BD คนทำ Branding Customer Experience ทำให้ลูกค้าประทับใจ Sales Manager แล้วก็ตำแหน่งอื่นๆอีกมากมายครับ เราไม่ได้อยากได้คนเยอะแบบองค์กร fat มีไขมันแล้วก็chill อะไรเงี้ยเราอยากให้ทีมน้อยๆ แต่ทำงานกันแบบเต็มที่ปล่อยของกันแบบเต็มที่ เราอยากได้คนที่พูดภาษาเดียวกันกับเรา เราอยากได้คนที่อ่านหนังสือเล่มเดียวกันกับเรา สามารถ discuss ข่าว business ด้วยกันกับเราได้ กินก๋วยเตี๋ยวกับเราดูหนังด้วยกัน feedback กันได้แบบตรงไปตรงมา แล้วพากันเก่งขึ้น ถ้าคุณรักการพัฒนาตัวเอง แล้วอยากปล่อยของบ้างานบ้าเงิน ติดต่อดีลมาได้เลยครับ